ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะคะเมื่อนี้นะคะเฮาสิมาตามตัวเลขนะคะลาวพัฒนานะคะนะคะ วันจันทร์นะคะเฮาสิมาตามต่อนะคะ วันจันทร์นะคะ ผลที่ออกมานะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ออก ศูนย์ สี่ ห้า สี่ หก แปด เลขสี่ตัว ห้า สี่ หก แปด เลขสามตัว สี่ หก แปด สองตัว ห้า สี่ นะคะนะคะเอาก็มาเบิงตัวเลขแนวทางนะคะ ที่แอดได้ลงให้นะคะ ว่ามีสำนักใดบ้างนะคะ ที่ให้ถูกนะคะ แล้วมาเบิ่งกันเลยนะคะ อันนี้นะคะกะของ เอฟ ซี ฝั่งโขงนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ เอฟ ซี ฝั่งโขงนะคะ เข่าอยู่นะคะ แต่ว่าจับคู่ไม่ถึงหกแปดนะคะ เข่าหก เข้าวิ่งออกหกแปด จับคู่ให้หอดหกหกนะคะ จับคู่ให้ถึงหกหกนะคะค่ะค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของพี่สาวของพี่สาวนี่หลุดนะคะหลุดนะคะ แล้วก็ของแอดนะคะ ของแอดเข่านะคะ เข่าแต่ห้าออกห้าสี่นะคะ ไปหาสี่จับคู่มีหาเจ็ดหาแปดหาเก้านะคะบ่มีหาสี่นะคะ แอดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อนะคะค่ะ เดี๋ยวมาตามต่อกันแล้วกันนะคะ ตามต่อนะคะ ว่าสำนักไหนบ้างเข้าบ้างนะคะสำนักไหน ตามต่อมือวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ วันจันทร์วันที่สิบเอ็ดนะคะมื้อนี้วันที่สิบนะคะ วันจันทร์วันที่สิบเอ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะนะคะ เดี๋ยวมาเบิกตัวเลขแนวทางกันเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนะเด้อนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดนะคะกะบ่รู้คือกันเนาะค่ะว่า เอฟ ซี เพิ่นสอบถามกันเข้ามานะคะบ่รู้คือกันว่าเข้าไปแล้วนะคะ คลิปของแอดนะคะบ่เด้งขึ้นนะคะเพิ่นได้ค้นหาเอานะคะก็เป็นด้วยสาเหตุหยังยังบ่รู้เนาะค่ะเนาะกะลองลองกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะค่ะการบ่เสียเวลาเข้ามาเบิ่งกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ของอาจารย์แดงนะคะ ของอาจารย์แดงวันจันทร์นะคะ ลาวพัฒนานะคะ ให้บนล่างวิ่งสี่กับสามนะคะ บนล่างวิ่งสี่กับสามเด็ดที่สี่นะคะ รองที่สามจับคู่ สี่ ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้า สาม ศูนย์ สาม แปด สามเก้านะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิงเด้อนะคะนะคะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ มักชอบลาวพัฒนานะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ต่อมาก็เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของ F เอฟ ซี นะคะ ฝั่งโขงนะคะ เอฟ ซี ฝั่งโขงนะคะ ให้บนล่างนะคะ บนล่างวิ่ง สี่รองที่แปดนะคะ เด่นนะคะ จับคู่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า แล้วก็ คันเบิ้ลนะคะกับมาแปดแปดกับ สี่สี่เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะนี่นะคะ เด่นที่สี่รองที่แปดนะคะนะคะ เด่นที่สี่รองที่แปดนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เอาไปเบิ้งนะคะ กับสำนักอื่นใดนะคะ ว่า สำนักใดนะคะ ที่ยังบ่หลุดยังบ่พลาดนะคะ เอาไปเบิ้งกันได้แล้วก็ไปเบิ้งเป็นแนวทางนะคะ บ่ว่าสิเข้าสิหลุดนะคะก็อย่าว่ากันเด้อนะคะ เพราะว่าทางช่องเองนะคะ ได้ตัวเลขแนวทางมานะคะบ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนานะคะ หรือว่า รัฐบาลไทยนะคะหวยรัฐบาลไทยนะคะ แอดก็เอามาลงให้นะคะเนาะนะคะ แคปกันท่านอยู่เนาะค่ะเนาะให้เบิ่งโดนอยู่นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ต่อมา เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของพี่สาวนะคะ ของพี่สาว บนล่างวิ่ง วิ่งลูดเลยนะคะ เด่นที่ห้ารองที่แปดนะคะ เด่นที่ห้ารองที่แปดเอาหาสี่มาอีกแล้วนะคะ หาสี่มาอีกแล้วนะคะ จับคู่แปดสองแปดสามแปดสี่ ห้าสองห้าสามห้าสี่นะคะ ตัวเด่นก็คือห้าสองกับห้าสามห้าสี่นะคะ ยังสิออกแต่ออกแต่ตัวเก่าบ่เนาะค่ะนี่ แล้วก็มีเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัวเลขแนวทางนะคะ ของบ่าวโนงนะคะ เอานะคะ เป็นว่าลองเบิงนะคะ ลองดูนะคะ ลาวพัฒนานะคะของ บ่าวโนงนะคะ วันจันทร์วันที่สิบเอ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ บนล่างวิ่งลูดนะคะ เด่นที่แปดนะคะ เลขหลักมากนะคะ หลักสิบก็คือแปดสี่เก้า หลักหน่วยหนึ่งสองสามนะคะ แล้วก็จับคู่ให้นะคะแปดหนึ่งแปดสองแปดสามสี่หนึ่งสี่สองสี่สามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนะคะ นี่แหละค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ มากันบอนะคะท่านผู้ชมนะคะ ลองเพิ่นว่าลองเอาไปเบิ่งนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดออกมาแล้วนะคะ มันถูกดีนะคะ ส่วนมากบางที่ก็ออกตัวกลับนะคะท่านผู้ชมออกออกตัวกลับนะคะ ค่ะ ทางสองกระแดวมาตอนพี่ตอนน้องเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเด้อนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ เอาไปเบิ่งนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ จาก เอฟ ซี ฝั่งโขง แล้วก็ของพี่บ่าวนะคะ แล้วก็ของพี่สาวนะคะ แล้วก็ของของอาจารย์แดงนะคะ แอดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ได้เอาตัวเลขแนวทางมาให้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของแอดเองนะคะ บนล่าง วิ่งที่เด่นที่แปดรองที่เก้านะคะ เด่นที่แปดรองที่เก้าเลขติดกันหนึ่งสองสามนะคะ จับคู่แปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามแค่นั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ ขันมักกะชอบนะคะกะจัดนะคะขันคัดกะพานเด้อนะคะ เพราะว่าทางช่องเองนะคะ ได้เอามาตอนพี่ตอนน้องเป็นเพียงแนวทางคือกันนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเอาไปพิจารณาเอานะคะ วันจันทร์นะคะ ขอให้แตกบนแตกล่างนะคะ ขอให้ถูกนะคะ เพราะได้มีทุนนะคะ ได้ไปสู่ต่อนะคะ หวยรัฐบาลไทยเฮาเนาะค่ะเนาะนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ โชคหมานกันสุขุสุขคนนะคะ ขอให้แตกบนแตกล่าง ทุกคนทุกท่านนะคะพอจะได้มีทุนไปสู่ต่อนะคะ หวยรัฐบาลไทยนะคะ เลขออกวันเสาร์เนาะคะท่านผู้ชมนะคะ เลขออกวันเสาร์นะคะค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา